สวัสดีค่ะ วันนี้เซลฟ้าพาชม GT 125 ปี 2021 นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 125 cc ค่ะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ แข็งแรงทนทาน แล้วก็ดอกยางแน่น ๆ เลยค่ะ อีกทั้งไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวไฟ LED นะคะ พร้อมกับไฟหรี่ค่ะส่องสว่างชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้ายนะคะสำหรับตัวหน้าไมล์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งน้อยนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 3,000 โลเท่านั้นค่ะ วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับชุดสีนะคะ คันนี้ก็ชุดสีสวยไปทั้งคันเลยนะคะ สีแดงแจ่มๆนะคะ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้ 2 ช่องเลยนะคะ แล้วก็สามารถแขวนของได้ด้วยนะคะ มีที่แขวนของให้ด้วยนะคะ ใต้เบาะนะคะ สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้นะคะ แล้วก็สัมภาระเพิ่มเติมได้อีกค่ะ สำหรับเจ้า GT 125 คันนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 5,500 บาทค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ทุกจังหวัดไม่ต้องใช้คนค้ำยื่นเอกสารใกล้บ้านเรื่องอนุมัติรับรถได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะก็มีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างสบายใจเลยค่ะ